สบายดีพี่น้องจ้า สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน ป๊าด พี่น้อง งัว <laughs> มาหลายกะเดี้ยกะด้อแท้ นาอาซัดนี่บ่หาใส่ปุ๋ยเลยเนาะ ฝุ่นงัวธรรมชาติ
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้จอนนี่กับแม่พากันไปหาเห็ดจ้ะพี่น้อง หาเห็ดปวก มาแต่เช้าๆ แต่ตี 4 พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันเพิ่นเสยพุ้น เสียงโคมมาบๆ อยู่พุ้นทางหน้าพุ้น มาหาเห็ดแต่จอนนี่ว่านะ มาแต่ตี 4 ยังบ่ทันเพิ่นเสย ยังมีคนมาก่อน <laughs> แม่นมาแต่ 3 โมงแม่ นะ มันก็จะมาแต่ 3 โมงพุ้นบอก คือว่า เอาแท้เอาว่าพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกออกแต่หัวปี ปีนี้นะก็เลยพากันมาแต่ดึกๆ ไปลุ้นนำกันจ้ะพี่น้องว่าสิได้หลายบ่ คลิปก็ลงยากๆ เลย มื้อนี้สิไปไฮ่อีก ไปไฮ่บ่มีสัญญาณลงบ่ได้เลย จอนนี่ถ่ายคลิปซอยจุหั่นนะ โอ้ย 2-3 มื้อแล้วลงบ่ได้ปานนี้ ไปลุ้นนำกันว่าสิได้เห็ดปวกบ่มื้อนี้ สองคนสามคนบ่แม่ สองคนเนาะ เจอดอกหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง แยกย้ายกันไปกับอีแม่นะ ว่ามีดอกเดียวนี่พี่น้อง ออกน้อยแท้ เดี๋ยวทีนี้ซอกเบิ่งรอบๆ เนาะ โอ้ย หอยเดือกำลังมากินพี่น้อง ป๊าด ออกดอกเดียว โพดโพ นี่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เห็ดปวก แยกย้ายกันไปกับอีแม่เนาะ ซอกเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง มีอีกบ่ ออกมาสองเหล่าแล้วจ้ะพี่น้อง สากก็ได้เห็ดปวกดอกเดียว ดอกเดียวก็ออกแหม บ่เคยเห็นจักเทื่อเห็ดปวกดอกเดียว ปกติมันออกเป็นหมู่ หมู่ใหญ่เลยพี่น้อง เห็ดปวกยามนี้อยากหายากยาก ยามมันออกหลายแม่นเนาะ ไปทางใดก็เห็น ยามมันออกหลายไปทางใดก็เห็นพี่น้อง แต่ยามนี้อยากซอกยากน้อยนึง บ่อนออกบ่อนบ่ออก ออกหมู่หนึ่งเพิ่นเอาแล้วก็แล้วหั่นนะ เห็ดปวกยามนี้ จักหน่อยนะ ส่ำสิกิน ได้ฮอดขายพุ้นแหละ จักหน่อย จักหน่อยนะแม่เนาะ เดือน 6 เดือน 7 นี่จ้ะพี่น้อง ออกสองเหล่า ไปเหล่าที่ 3 เหล่าที่ 3 เหล่าที่ 4 แล้วก็สิเมือ ฟ้าวเมือนึ่งข้าวไปเวียกเนาะ กำลังเริ่มแจ้งแล้วจ้า พี่น้องจ้า บรรยากาศงามๆ อีแม่ก็เมือก่อน มาเลาะผู้เดียวไปลุ้นว่าสิได้บ่พี่น้องเอ้ย ไปลุ้นนำกันเนาะ นาบ่าวจอนนี่น้ำหลายหลายพี่น้องเอ้ย สิเป็นดำแล้ว เกิดมาสักเห็นน้ำยามนี้ ปกติยามนี้น้ำสิแห้งเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ดินแตกกับโคบแล้ว แต่ว่าปีนี้มันหยังกะเดี้ยกะด้อให้พี่น้อง น้ำเป็นดำนะพู้น แจ้งพี่น้อง โอ้ยเนาะ มาก่านเห็ดมื้อนี้กะ สิว่าบ่ได้จักดอกก็ว่าบ่ได้พี่น้องเอ้ย ได้ตั้งว่าดอกนึง <laughs> โอ้ยเนาะ อีแม่ฟ้าวเมือนึ่งข้าวไปเวียกแต่เช้าเด้ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปไฮ่ไปถางสวน ไปแหย่ไข่มดแดงจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจอนนี่สิพาพี่น้องไปมื้อนี้นะ โอ้ย จนแจ้งจ่างป่างจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกก็บ่ได้เนาะ หาเก็บผักกูดเมือคั่วกันแล้วกัน <laughs> เก็บตามเฮือนนาพี่น้องหลายๆ จอนนี่ย่างกายมาเห็นหลายๆ บ่ได้เอา ผักกรงผักกูด งามแฮง งามพี่น้อง เอาเมือคั่วเนาะ คั่วใส่น้ำมันแซ่บๆ เด้ผักกูดนะ เอ็ดอ่อนๆ เมือจั่งไปซ่อมอีกจ้ะพี่น้องจ๋า เห็ดปวกได้ดอกเดียว ตาย <laughs> งามๆ พี่น้องเบิ่งแหม ผักกูด ได้หลายกว่าพี่น้องพู้น ตามเฮือนนาพู้น จอนนี่บ่ได้เก็บเอากายมาเนาะ สิเก็บเลาะเมือทางพี้เอานี่ กำลังออก มาผู้เดียวอีกแล้ว อีแม่เมือก่อน น้ำหลายๆ พี่น้องเอ้ย สิเป็นดำนาแหละ โพดโพ หมากโมหมากแตง ยอดใหญ่ๆ มาเฮือนแล้วจ้าพี่น้องจ๋า เตรียมนึ่งข้าวนึ่งน้ำไปเวียกแล้ว นี่ หาเห็ดก็ได้แต่เห็ดดอกเดียว <laughs> วันนี้ก็ขอฝากรายการไว้ส่ำนี้จ้าพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแหน่จ้าพี่น้อง สุดท้ายจอนนี่ก็กราบคำว่าสบายดี สวัสดีครับ